เชิญท่านผู้เผยครับ ขอบคุณเจ้าครับ
โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก คุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับยาเบตที่นำนมัสการ ขอพระเจ้าได้รับเกียรตินะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าคำพูดที่ยอดเยี่ยม มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบเจ็ด เพราะว่าพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษก็เพราะคำพูดของท่านคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอาณาจักรของพระเจ้า จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรใช้อย่างสะเพร่า ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเปิดเผยผ่านคำพูด แม้ว่าเราคิดว่าเรากำลังพูดเล่น อะไรก็ตามที่เราพูดสามารถที่จะสร้างหรือทำลายเป้าหมายหรือพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราระมัดระวังนะคะ เราจะไม่พูดก็เรียกว่าไม่ใช้อย่างสะเพร่านะคะ ให้เราระมัดระวัง เพราะว่าคำพูดสำคัญ สามารถทำลายเป้าหมายชีวิตของเราได้หรือทำให้อนาคตของเราเจริญรุ่งเรืองได้ด้วย ดังนั้นเราอย่าเสี่ยงที่จะล้อเล่นกับพระวจนะ ให้เราดูชีวิตของเอสาวเป็นตัวอย่าง ในสิ่งที่บางคนเห็นว่าเป็นเพียงแค่คำพูด เขาได้สูญเสียสิทธิบุตรหัวปี ให้กับน้องชายของเขาคือยาโคบ ให้เราพิจารณาเรื่องนี้ด้วยกัน เรื่องอะไร เอสาวกับยาโคบนะคะ เอสาวหิวมากและต้องการอาหาร ยาโคบน้องชายของเขาได้ทำต้มถั่วแดงแล้วก็ขอถั่วแดงจากยาโคบ เราลองพิจารณาดูบทสนทนานี้ ขอให้ฉันกินของแดงนั้น เพราะฉันหิวจัด ยาโคบกล่าวขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันวันนี้ก่อนสิ ดูสิ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว นี่คือเอสาว ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ฉัน ยาโคบว่าสาบานให้ฉันวันนี้ก่อน เอสาวจึงสาบานให้ เอสาวได้ขายสิทธิบุตรหัวปีของเขาไปโดยคำสาบาน ยาโคบจึงให้ขนมปังและก็ถั่วแดงต้มแก่เขา เขาก็กินและและดื่มแล้วก็ลุกไป นั่นเป็นวิธีที่เอสาวได้ถูกขโมยสิทธิบุตรหัวปี ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สามสิบถึงสามสิบสาม เป็นเรื่องที่น่าสงสารจริงๆนะคะ ที่เอสาวไม่รู้จักคุณค่าของคำพูด ไม่รู้จักสิทธิอำนาจเรื่องคำพูด เมื่อเราพูดอะไรลงไป เราต้องรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา เราจะมีผลที่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราพูดอะไร และผลที่ตามมาก็คือ เมื่ออิสอัคต้องการอวยพรลูกคนโต ก็ปรากฏว่าเขาได้อวยพรยาโคบแทนลูกชายคนโตก็คือเอสาว อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าจะดูเหมือนผิดพลาด แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเพราะคำพูดของเอสาวเอง คำพูดมันบ่งชี้ว่าอนาคตของคนคนนั้นจะเป็นอย่างไรด้วย มันมีสิทธิอำนาจ เขาได้มอบสิทธิอำนาจบุตรหัวปีให้แก่ยาโคบไปแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือคำพูดของเอซาว ยาโคบไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาสิทธิบุตรหัวปีจากเอซาวไปได้ แม้นเขาจะอยากได้ แต่เนื่องจากว่าเอซาวเป็นคนใช้คำพูดอย่างสะเพร่า เขาไม่ได้เห็นคุณค่า เขาไม่รู้ว่าคำพูดของเขาเนี่ยสามารถที่จะเรียกสิ่งที่มีให้มีขึ้นได้ หรือสิ่งที่มีอยู่แล้ว ถ้าเราปฏิเสธสิ่งที่เรามีมันก็จะไม่มี สิทธิอำนาจของคำพูดมันไม่ธรรมดานะคะ คำพูดจะต้องเป็นคำพูดที่ต้องระมัดระวัง เพราะมันมีผลต่ออนาคต เพราะมันมีผลต่อชีวิต จะทำลายชีวิตเราก็ได้ จะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองนั้นก็ได้นะคะ เห็นไหม เวลาเขาจับผู้ร้ายได้ เขาก็จะให้เขาสารภาพโดยคำพูด พูดออกมาก็คือคนนั้นก็ผิดเต็มประตู ถ้าคนนั้นไม่สารภาพก็ยังเอาผิดไม่ได้ จะต้องหาหลักฐานจนเขาเรียกว่าสอบสวนสืบสวนอีก เห็นไหมเขาไปตีไปซ้อมพวกที่ทำผิดใช่ไหม สารภาพมาได้ทำไหม สารภาพมาได้ทำไหม ถ้าคนเหล่านั้นสารภาพพูดออกมาก็เป็นการว่ายอมรับ เป็นคำพยานที่มีหลักฐานนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดของเราเราต้องรับผิดชอบ ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าเอซาวไม่ได้หมายความตามที่เขาพูด เขาพูดไปเล่นๆ พูดไปงั้นแหละขอให้ได้กินก่อน แต่จริงๆแล้วถามว่าอยากปฏิเสธบุตรหัวปีไหม เขารู้คุณค่าบุตรหัวปีไหม ทำไมจะไม่ทราบ เพราะว่าชาวยิวเขาเขาจะสอนเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิบุตรหัวปี ให้กับลูกๆ ให้กับครอบครัว คนจีนเขาก็จะบอก คน Thai เขาก็จะรู้ เป็นวัฒนธรรมของชาวยิวเลย ที่เขาจะต้องทราบว่าสิทธิบุตรหัวปีก็คือคนที่เป็นพี่ชาย คุณจะพูดเล่น หรือคุณจะพูดไม่เล่น มันก็เกิดขึ้นเมื่อเราพูดออกมา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะระมัดระวังคำพูดของเราที่มันจะส่งผลต่ออนาคตของเรา มันมีการเจิม มันมีความหมายฝ่ายวิญญาณ มันมีฤทธิเดช โดยเฉพาะเราพูดคำพูดของเราเราได้ยินกับหูเนี่ยยิ่งแต่เกิด โอ้โห ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ขนาดพูดเล่นๆก็ยังเกิดขึ้นจริง เพราะคำพูดมีฤทธิเดช เพราะคำพูดมีอำนาจ เพราะคำพูดมีคุณค่า พระเจ้าสร้างโลกนี้ด้วยคำพูดด้วยคำตรัส เราเป็นลูกของพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ที่เราจะรักระมัดระวังในเรื่องการพูด มันเกี่ยวข้องกับการทำลายด้วย มันเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างด้วย แม้ว่าเอซาวจะพูดไม่ได้จริงใจสักเท่าไหร่ พูดเล่นๆ เขาก็รู้ความหมายอยู่แล้วว่าคุณค่าของบุตรหัวปีเนี่ย ยังไงก็ไม่ยอมให้ใครอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าอารมณ์ของเขาเป็นใหญ่ เขาเป็นคนเนื้อหนัง เขาเป็นคนเห็นแก่ความหิว เขาก็เลยพูดแบบส่งเดชไปอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆไม่อยากจะให้ใครเอาบุตรหัวปีไปด้วยซ้ำ เพราะเขารู้คุณค่า แต่เขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมพูดเชิงเล่น พูดเล่นๆ ไม่ได้ให้จริงๆ ในใจก็หวังว่าจะไม่ให้จริงๆหรอก แต่พูดเล่นๆ ขอต้องการขอให้ได้กินอาหารมื้อนั้น นั้นพระเจ้าก็สอนเราในเรื่องนี้ เราจะต้องระมัดระวังคำพูดของเราจะพูดเล่นจะพูดไม่เล่น มันมีความหมายฝ่ายวิญญาณ มันมีบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป ในเวลาอนาคต เพราะฉะนั้นในฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ สิบเจ็ด นะ ก็ได้ส่งข้อพระคัมภีร์ไปแล้วเยอะแยะ เพราะว่าท่านก็รู้อยู่แล้วว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอซาวอยากได้รับพระพรนั้นเป็นมรดก เขาก็ถูกปฏิเสธ และไม่พบหนทางแก้ไข แม้ว่าเขาได้แสวงหาพรนั้นจนน้ำตาไหล คำพูดเป็นตัวแทนของเรา คำพูดหมายถึงทุกสิ่ง อย่าพูดเล่น ไม่เป็นเรื่องเป็นราว มันมีความหมายจริงๆ จงพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ จงพูดในสิ่งที่เราจะรับพระพร เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เป็นการเสริมสร้างทั้งตัวเราทั้งคนอื่น เมื่อเขาฟังเขาก็จะได้รับพระพร เราจะชนะไปด้วยกัน เราจะรับพระพรไปด้วยกัน เราจะมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยกัน เราจะรักซึ่งกันและกัน เราจะอภัยให้แก่กันและกัน เราจะก้าวหน้าด้วยกัน เราจะต่อสู้กับบาปกับมาร และเราจะชนะ เราจะสูงขึ้นทางเดียว เอเมน แม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทะลุทะลวง แต่เราพูดบ่อยๆ คำพูดนั่นแหละจะไปสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ เพราะเรารักพระเจ้า เรามีความผูกพันกับพระเจ้า และเราเป็นลูกของพระเจ้า เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะระมัดระวังคำพูดของเรา อย่าแช่งตัวเอง อย่าพูดลบกับตัวเอง อย่าพูดลบกับแม้แต่กระทั่งคนอื่น แม้กระทั่งงานของพระเจ้า เพราะว่าถ้าเราคืนดีกับพระเจ้า เราพูดดีกับงานของพระเจ้า เราพูดดีกับทุ่งนาของพระเจ้า คนอื่น พระพรจะไหลมาหาเรา คนอื่นอาจจะพูดกับเราไม่ดี ก็ไม่เป็นไร เราปฏิเสธ ทุกวันฉันอธิษฐาน ขอพระเจ้าชำระถอดถอนสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เขาแช่งเรา สิ่งที่เขาคิดลบพูดลบเอาออก ทั้งสิ่งที่เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีต่อคนอื่น เราก็ต้องถอนออก เพื่อเราจะไม่มีรากขมขื่น เพื่อเราจะเป็นภาชนะที่สะอาด เตรียมพร้อมที่จะรับพระพร และอวยพรตัวเองพูดสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเรา ให้กับครอบครัว ให้กับทุกๆคน บางทีเราก็มีสิ่งที่ยั่วยุให้เราโกรธให้เราอยากจะพูดบางสิ่งบางอย่างลบๆออกมาก็ขอพระเจ้าช่วยนะคะขอพระเจ้าควบคุมปากควบคุมลิ้นควบคุมอารมณ์ของเราที่เราจะพูดสิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราในครอบครัวในลูกหลานเหลนหลอนในสุขภาพของเราในอาชีพการงานของเราในคริสตจักรของเราต่างคนต่างอวยพรต่างคนต่างพูดเสริมสร้างซึ่งกันและกันหนุนจิตชูใจกันฉันเชื่อเหลือเกินว่าเรากำลังเป็นตัวแทนของพระคริสต์เรากำลังต้องการรับพระพรไปด้วยกันเรากำลังจะสร้างสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้าเอเมนขอให้เราที่จะมีคำพูดที่มีความชอบธรรม มีคำพูดที่สุภาพอ่อนโยนมีคำพูดที่ให้กำลังใจให้หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันหลายครั้งเราก็มีคำพูดที่ไม่ถูกต้องก็ขอพระเจ้าชำระนะคะก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ผิดพลาดเลยทุกคนก็มี เรามีเขามีแต่วันนี้เรากลับใจใหม่ขอพระเจ้าชำระปากของเราชำระอารมณ์ของเราชำระความคิดของเราพฤติกรรมต่างๆของเราที่เราจะมีคำพูดที่มาจากใจที่สะอาดมาจากใจที่มีความรักมาจากใจที่มีความจริงใจใจของคนชอบธรรมรำพึงว่าในหนังสือสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อยี่สิบแปดนะก็ไปอ่านดูนะคะเราอย่าเป็นเหมือนอย่างเอสาวผู้ที่ไม่สนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณเราเป็นคริสเตียนเราเป็นคนที่ต้องสนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณเพราะว่าคริสเตียนแท้ที่จริงแล้วคริสเตียนเป็นคนฝ่ายวิญญาณก็คือการบังเกิดใหม่ก็คือการเกี่ยวข้องกับโลกฝ่ายวิญญาณพระเจ้าเป็นพระวิญญาณมองไม่เห็นแต่สร้างสิ่งที่มองเห็นเพราะฉะนั้นการที่เราเกิดฝ่ายวิญญาณก็คือเกิดโดยพระเจ้าผ่านความเชื่อเราจะไม่ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีเราจะไม่ดูหมิ่นของฝ่ายวิญญาณเราจะไม่ดูหมิ่นความเชื่อของเราเราจะไม่ดูหมิ่นการอธิษฐานเราจะไม่ดูหมิ่นการรับใช้เราจะไม่ดูหมิ่นของประทานเราจะไม่ดูหมิ่นพระวจนะเราจะไม่ดูหมิ่นคริสตจักรเราจะไม่ดูหมิ่นดูแคลนซึ่งกันและกันฮาเลลูยาสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าเพราะทุกคนเป็นลูกของพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีปากที่จะพูดสิ่งที่ยอดเยี่ยมขอพระเจ้าชำระความคิดของเราที่เราจะคิดดีพูดดีพูดให้สอดคล้องกับพระวจนะถ้าเรารู้ว่าในสุขภาพเราไม่ดีเราต้องอวยพรก็ขับโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อวยพรปลูกหว่านสิ่งดีงามให้กับตัวเราถ้าหมอบอกว่าเราเป็นโรคนั้นโรคนี้เราก็ถอดถอนโรคเหล่านั้นออกโดยคำพูดนี่แหละคำพูดของเราปฏิเสธสิ่งที่ลบๆได้ ปฏิเสธปัญหาก็ก็ได้ขับผีก็ได้ ปฏิเสธสิ่งที่แย่ๆหรือโรคภัยไข้เจ็บออกจากร่างกายเราก็ได้ ให้เราพูดด้วยความเชื่อนะคะ แล้วเราก็จะเมื่อสิ่งเหล่านั้นสิ่งลบๆออกสิ่งแย่ๆออกไปจากร่างกายของเราโรคภัยไข้เจ็บออกไป และเราก็เชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราเจิมเราเต็มล้น หลังจากนั้นเราก็เริ่มอวยพร อวยพรสุขภาพร่างกายของเราให้เรามีสุขภาพดีวิถีเลิศขอให้พระเจ้าเจิมเราใช้เราให้เรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องมีกำลังมากกว่ากำลังศัตรูขับผีก็ออกวางมือรักษาโรคก็หายทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเราก็ต้องมาอวยพรทุกวันจนกว่าสิ่งที่เราอวยพรนั้นจะปรากฏขึ้นเอเมนมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นเคล็ดลับง่ายๆง่ายๆเราพูดเพราะเราตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราพูดด้วยความเชื่อพูดด้วยการเจิมเราจะเป็นเลิศด้วยคำพูดของเราและเมื่อเราพูดเมื่อเราคิดอะไรเราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นพฤติกรรมต่างๆของเราก็จะไปในทิศทางนั้นด้วยเอเมนพระเยซูเป็นต้นแบบของถ้อยคำ ด้วยคำพูดพระองค์ตรัสสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะต้องเกิดขึ้น ขอให้เราที่จะระมัดระวังในการใช้คำพูดฉันด้วยพี่น้องด้วยนะคะเราจะต้องตระหนักเรื่องนี้เราจะใช้คำพูดของเราอย่างยอดเยี่ยมพูดสิ่งที่ยอดเยี่ยมพูดสิ่งที่เป็นพระพรพูดสิ่งให้เราเจริญรุ่งเรืองให้เราหายโรคให้เราได้รับประโยชน์นะคะสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าขอให้คำพูดของเราพ้นผิดพ้นบาปพ้นการอาธรรมพ้นความชั่วขอให้คำพูดของเราเป็นคำพูดที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้วเราจะไม่ถูกลงโทษพูดเหมือนเอซาวเอซาวแทนที่จะได้รับพระพรแต่ก็ได้รับคำสาปแช่งแทนวันนี้เรารู้คุณค่าของคำพูดเราจะระมัดระวังคำพูดข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะขอพระองค์อวยพรเราวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระเจ้าเตือนเราให้เอาจริงเอาจังในเรื่องคำพูดช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ที่เราจะมีคำพูดที่ยอดเยี่ยมและทำให้เราเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางทำให้เราสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงและเมื่อเราพูดความมืดจะออกไปความยากจนจะออกไปความทุกข์ยากลำบากจะออกไปโรคภัยไข้เจ็บก็จะออกไปอิทธิพลแห่งความมืดไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราต่อไปได้เพราะเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญในการพูดและก็ให้น้ำหนักเกี่ยวกับการที่เราพูดสอดคล้องกับพระวจนะคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอาณาจักรของพระเจ้าเมื่อเราปลูกเมื่อเราหว่านสิ่งใดลงไปเราก็จะรับผลเหล่านั้นข้าแต่พระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ชำระปากของเรา ชำระอารมณ์ของเราความคิดและการกระทำของเรา สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ล้างชำระโดยพระโลหิต ล้างใจให้สะอาด ล้างปากของเรา ชำระปากของเรา ความคิดของเรา ถอดถอนสิ่งที่พูดผิดที่พูดไม่ดี ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นๆ ถอนออกทั้งหมด ถอนทุกคำสาปแช่ง ถอนคำพูดในแง่ลบ ถอนคำพูดที่อกักขะเล้าโทสะ ถอนคำพูดที่ไม่ถูก คำพูดที่ผิด คำพูดที่เป็นความบาป คำพูดที่เป็นคำสาปแช่ง คำพูดที่รุนแรง คำพูดที่ไม่ได้ให้เกียรติคนอื่น ขอพระเจ้าชำระ หรือถอนและทำลาย ชำระเรา เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ ให้เรา feedback ด้วยกันนะคะ
เราเจอกับพูดของเราการใช้คำพูดอื่นแล้วก็ตัวเราเองด้วยที่จะเราว่าคำพูดที่เราจะไม่หลุดพูดแต่สิ่งพูดสิ่งไม่ดีออกไปแต่เราจะพูดการอวยพรพูดการอวยพรพูดสิ่งดีๆให้กับคนอื่นไปเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ชอบถ้าพูดสิ่งไม่ไม่ต้องการให้เขาพูดสิ่งไม่ดีมาหาเราคนอื่นเขาก็ไม่ต้องการให้เราพูดสิ่งไม่ดีมาหาเขาด้วยนั่นแล้วพระคำของพระเจ้าก็บอกเราแล้วก็เตือนเราในเรื่องนี้ก็ให้เรารักษาฝ่ายวิญญาณให้ดีด้วยสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราเมื่อเรามีสิทธิ์ลูกของพระเจ้าแล้วเราควรรักษานี้ให้ดีจะไม่ขายสิทธิ์หรือว่าที่พระเจ้าให้คือสิทธิ์ของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าจะอวยพรเราเมื่อเราใช้คำพูดที่ดีกับคนอื่นแล้วก็เราอวยพรนะครับก็อยากใช้คำพูดที่ดีกับพี่น้องคือขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับเจ้าอวยพรครับเชิญท่านต่อไปครับ
แง่นี้ก็คือให้เรามีคำพูดที่ยอดเยี่ยม อย่าพูดอย่างสะเพร่าและอย่าล้อเล่นกับพระคำครับเพราะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับพระคำของพระเจ้าในค่ำคืนนี้มันจะเป็นเรื่องเบาแต่ที่จริงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังมากๆเลยคือต้องระมัดระวังพูดก่อนที่จะพูดอะไรออกไปคิดดีๆคิดก่อนที่จะพูดอย่าพูดพล่อยๆอย่าพูดเท่าอย่าพูดคำที่ไม่เป็นพรไม่ว่าจะพูดกับคนอื่นพูดกับตัวเองอย่าพูดคำที่เป็นเป็นคำสาปแช่งให้เราพูดอวยพรพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกันและกันเพราะเมื่อเราพูดออกไปแล้วคำพูดมันมีผลต่อชีวิตของเราเมื่อเราพูดลบสิ่งที่ลบๆก็จะเกิดขึ้นกับเราถ้าเราพูดอวยพรเราพูดในสิ่งที่ดีมันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราพูดฉะนั้นเราต้องอวยพรกันและกันอวยพรพี่น้องแล้วก็หากเราเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ดีออกไปเราต้องถอดถอนเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าถอดถอนออก
ครับสิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือให้เราระมัดระวังคำพูดของเราคำพูดของเราสามารถทำลายและให้ชีวิตได้คำพูดมีสิทธิอำนาจอย่าใช้คำพูดสำเภาเราต้องรับผิดชอบคำพูดของเราคำพูดสามารถสร้างอนาคตเราด้วยอย่าให้เราพูดเล่นๆครับให้เราพูดดีๆจะเสริมสร้างตัวเราและคนที่ฟังจะได้รับพระพรครับขอบคุณพระเจ้าครับเชิญท่านต่อไปครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำค่ำคืนนี้ผ่านผู้เผยซึ่งเป็นคำที่ ยอดเยี่ยมมากก็ขอบคุณพระเจ้าสอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้าให้คำพูดที่เสริมสร้างซึ่งกันและกันให้คำพูดเราเป็นพระพรต่อพี่น้องสิ่งไหนที่เราพูดออกมาก็ถ้าไม่ถูกต้องก็ขอพระเจ้าชำระเพราะคำพูดของเรามันเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับสิ่งดีๆที่เราจะดำเนินชีวิตไปขอให้คำพูดของเราหนุนจิตชูใจพี่น้องจะเป็นพระพรส่งต่อพระพรขอบคุณพระเจ้าค่ะเป็นภาพต่อไปค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับสิ่งที่ได้วันนี้ก็คือให้เราพูดสิ่งที่ดีไม่ให้เราพูดลบครับขอให้เราพูดกับคนอื่นดีและพูดกับตัวเองดีไม่ใช่เราพูดสิ่งประชดใดๆขอให้ทุกคำพูดเป็นสิ่งดีไม่ใช่ทุกคำพูดเป็นสิ่งเลวร้ายของพระเจ้าให้ทุกคำพูดเป็นสิ่งดีครับเชิญท่านต่อไปครับ
ค่ะ สิ่งที่ได้ในวันนี้นะคะก็คือให้เรารู้จักการใช้คำพูดค่ะ ให้เราระวังในการใช้คำพูดด้วย ให้เราพูดแต่สิ่งที่เป็นพระพรค่ะ ไม่ให้พูดเราไม่ให้เราพูดสิ่งที่แบบเรื่องลบๆเรื่องร้ายๆหรือคำสาปแช่งค่ะเดี๋ยวท่านต่อไปค่ะ ค่ะ สิ่งที่ได้วันนี้นะคะ ก็คือให้เราพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ให้ปากของเราเป็นปากที่เป็นพร ไม่เป็นปากที่พูดแต่คำแช่งสาปและคำพูดลบๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะเชิญท่านต่อไปนะคะ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับให้เรามีถ้อยคำพูดเป็นถ้อยคำที่เสริมสร้างถ้อยคำที่หนุนใจ ไม่ใช่ถ้อยคำที่แช่งด่าออกจากปาก